เจ้าแมว เจ้าแมวไททานิก คือว่าเราเล่นเกมอ่าของคุณเพชรสั้นมาเยอะแล้ว เล่นมาหลายเกม เรามีไททานิกอยู่สองตัว <laughs> สองตัวท้วนๆสองตัวจากเกมที่แล้วด้วยไม่ใช่เกมนี้ นายช่วยมาอยู่กับเราได้ไหม เจ้าแมวไพโลไพโลแคท รอบที่แล้วจากแพ็คไฟเบอร์นะฮะ เราได้ตัวใหญ่มาสามตัวนะครับ สามตัวเหมือนกันหมดเลย ตอนนี้มีพันกว่าตัวแล้วเหรอ ยังไม่ข้ามวันเลยนะเนี่ย แสดงว่าไม่ได้เปิดยากคนอื่นก็ได้เหมือนกัน <laughs> นึกว่าผมจะโชคดีขนาดนั้นสามตัว อ่ะ ตัวนี้คือตัวเก่านะฮะ ที่เราได้ไปครั้งที่แล้ว ตอนนี้มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัว อันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา เออ ผมยังไม่ได้อันนี้เลยนะ อันเนี้ยที่เป็น Exclusive Egg จากในแพ็คนี้รอบนี้ยังไม่ได้เลยฮะ อ่ะ เราได้ลูกเต๋ามาเยอะมาก ลูกเต๋า Fire เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อนข้าง โอ พี มากเพราะว่าคูณสิบ speed ในการเปิดนะครับ มันเปิดเร็วขึ้นเยอะ เราใช้อันนี้ไป ยี่สิบห้า อันนี้ใช้ไปสิบ อันนี้ใช้ไป ยี่สิบห้า อันนี้ใช้ไป ยี่สิบห้า โอเค อ่ะ ลองเปิดดู โอ้โห ไปเร็วมากครับ ไป ไปเร็ว <laughs> ดูไม่ทัน <laughs> มันไปเร็วมากๆ แต่มันใช้ได้แค่แป๊บเดียวนะฮะ อันนี้คือหนึ่งอันเนี่ยใช้ได้แค่เท่าไหร่นะ หนึ่งนาทีมั้ง ใช่ไหม หนึ่งนาที อันละหนึ่งนาที ใช้ไปสิบอันก็สิบนาทีนะฮะ แต่มันเร็วมากๆ อือฮึอ่ะ ดูสิ มันเร็วขึ้นแล้วมันจะได้อะไรไหม จะมีไททานิกไหม โอ้โห Lightning หนึ่งในห้าหมื่น เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรสั่น มัน มัน มันเหมือนมีอะไรสั่นเมื่อกี้ อ๋อ เพิ่มโชค ลืมไป มันมีหีบสมบัติอยู่รอบๆ หีบสมบัติเพิ่มโชคให้อีก อยู่ไหน อยู่ไหน อาจจะใช่ก็ได้ หีบสมบัติไม่เห็นมีเลย แล้วอะไรมันสั่นเมื่อกี้ เอาลงมาตรงนี้ไม่มีทางออกเหรอ เอาปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ออก โอเค เออ อันนี้ก็ไม่ค่อยออกฮะ อันที่ออกมาพร้อมกันห้าอันอะ มีอะไรมาบ้างตัวใหม่ๆ ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ ตัวเดิม Demon Cyclops แปดล้าน โอ้โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง ออกมาเป็นห้าใบฮะ มันเสียเวลานะ อืม แล้วก็ตัวเล็กหมดเลย แทนที่เราจะได้เปิดเร็วๆ มันออกมาช้า ในเมื่อเรามีเยอะเราใช้อันนี้ดู ลองใช้อันนี้ดูสัก ยี่สิบห้า อือฮึ หนึ่งในหนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสน หนึ่งในหนึ่งล้านห้าแสน <laughs> ตัวเดิม อ่า หนึ่งในเจ็ดหมื่นห้า หนึ่งในห้าหมื่น ไม่ใช่ตัวใหญ่เลยนะฮะ ตัวเล็กหมดเลย นี่คือตัวเล็กทั้งหมด แต่ว่าเป็นตัวที่หายาก เขาก็จะมีออร่าของเขาเอง เดี๋ยวค่อยดู แต่จะว่าไปออร่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสัตว์เลี้ยงอะน่ารัก โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่ฮะข้ามไป เออจริงๆค่อยใช้ดีกว่าเพราะว่าเราคูณสิบ speed อยู่นะฮะ ใช้ครบก่อน แล้วก็ค่อยใช้ตอนปกติ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืมมันก็ไม่ได้ช่วยเราเท่าไหร่นะ หลักสิบหมดเลยอะ ดูฮะ อ่ะเหลืออีกสองนาที ในการเร่ง speed เปิดเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ได้เพิ่มโชคอะไรให้เยอะขึ้น โชคเพิ่มมาจากสองอันนี้สามอันนี้เพิ่มโชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโชค หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโชค หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะหมดเวลาแล้วไม่ได้เลยตัวใหญ่ซื้อนี้หน่อย อือฮึ อืม อ่ามีอยู่สิบเอ็ดล้านอัปเกรดอะไรได้บ้างเพิ่ม speed ในการเปิดเพิ่มมาเลย อือฮึ ไม่ได้ตัวใหญ่เลยไม่มีตัวใหม่ด้วยสูงสุดยังแค่แปดล้านอยู่ อ่ะต่อไป จะเป็นการเปิดด้วย ลูกเต๋า เพิ่มโชค เพิ่มโชคด้วยลูกเต๋าธรรมดาก่อน อีกยี่สิบห้าโอเคลูกเต๋าธรรมดามันเพิ่มน้อยสุดนะแค่หนึ่งนาที ทีนี้เปิดด้วยอันนี้ เปิดมายี่สิบห้าก่อน ครับผม คูณโชคสิบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> สิบล้านเปอร์เซ็นต์ อือหือ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ ดูสิดูสิ ไหนไหนไหน ตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง มาหน่อยเถอะ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ของนาย ไททานิกต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้ไม่จอด หนึ่งในหนึ่งล้านเพิ่งจะมาโอ้โห นี่ลูกเต๋าสูงสุดนะ อือหือตัวใหญ่ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาไม่จอดเลยฮะ มันต้องได้สักตัวสิตัวใหญ่ คูณห้าโบนัส <laughs> โอ้สิบเก้าล้านโอเคอยู่โอเค เอ้ยเมื่อกี้ โอ้โหหมดแล้วยี่สิบห้าอัน ได้สิบเก้าล้านมาตัวหนึ่งมาดูหน่อยมาดูหน่อย เออเออเออห้าอันห้าอัน ห้าอันไม่มีอะไรอ่ะ ธรรมดามาก อืม เจ้าลิงโอ้โหออร่าแสบตามากเป็นเรนโบว์เหรอเจ้าลิง อ่ะฮะ Demolition หนึ่งในสิบเก้าล้านนะฮะเนี่ยออร่ายังไม่ค่อยสวยนะ แต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยโอเคอยู่แล้ว อีกยี่สิบห้าครับเปิดมา ดูซิตัวใหญ่จะมาไหม หนึ่งล้าน อืม โอ้โหเล็กสวย เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเอ้ยไม่ใช่เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้เก้าแสนอ๋อเป็นเรนโบว์ <sighs> ผ่านไปแล้วผ่านไปอีกผ่านไปแล้วผ่านไปอีก ไม่จอดเลยอ่ะหนึ่งในสี่ล้าน นี่คือเปิดด้วย Mega Luck อันสูงสุดนะ Mega Lucky Dice ทู มันยังไม่มี three ใช่ไหม ยี่สิบล้านครับ สูงกว่าสิบเก้าล้าน หมดแล้วฮะ <laughs> ดวงมาเพิ่มอันนี้หน่อยเพิ่มโอกาสตัวใหญ่หน่อย Huge Luck บวกอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อีกไหมได้อีกสี่สิบล้านเลยเหรอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคเพิ่มมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้โอกาสตัวใหญ่ อ่าเพิ่ม อาร์ เอ็น จี Luck ไหมไม่ก่อน อืมเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนดูซิเมื่อกี้มีตัวใหม่ เราได้โอ้ยี่สิบล้านตัวนี้ Comet Pony โอ้ดาวตกดาวตก อือฮึ สักร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะเหลือไว้ร้อยหนึ่งไว้ทำใจหน่อย เปิดมา เผื่อจะได้ตัวใหญ่ เพิ่มโชคโอกาสตัวใหญ่แล้วนะเมื่อกี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมว่าหลังจากนี้เนี่ยรูปแบบเกมน่าจะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับ Pet Sim โอ้ยี่สิบล้านมาอีกแล้วฮะสองตัวแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดกลับไปแบบเดิมเนี่ยคนน่าจะไม่ค่อยอินแล้วอ่ะ เพราะว่าอัปเดตไปคนก็เล่นน้อยนะฮะแต่อัปเดต อาร์ เอ็น จี อันนี้มาเนี่ยคนเล่นเยอะ คนก็น่าจะติดกับการเล่นแบบ อาร์ เอ็น จี แล้วตอนนี้ ยี่สิบสามล้านโอ้โหได้ครบเลยฮะ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวใหญ่นะ ยี่สิบล้านก็จริง <sighs> ดวงดวงดวง เนี่ยไม่จอดเลยอ่ะตัวใหญ่ ได้มาอีกหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านเพิ่มเฉพาะตัวใหญ่นี่แหละหนึ่งร้อยเจ็ดล้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบหน้านะฮะสองร้อยยี่สิบแปดล้านมาอีกอันหนึ่งอีกยี่สิบห้าอัน นึกว่าจะจอด <laughs> เสียงมันมาพร้อมกันพอดีแล้วไททานิกจะได้ไหมเนี่ยอย่างนี้นี่ขนาดเพิ่มโชคแบบสุดๆแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับไททานิกและตัวใหญ่เสียงอะไรเมื่อกี้ อ๋อหีบสมบัติเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เราสามารถพังได้ใช่ไหมเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวใหญ่ดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวนะขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปให้ได้ก่อน โอเคแล้วก็ พัง โอ้โห ทีละร้อยทีละร้อยใส่สัตว์เลี้ยงได้ตัวเดียวนะฮะ ใส่ได้แค่ตัวเดียว <laughs> สองหนึ่ง เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ สองนาที โอ้ ไม่ได้เยอะเลยอ่าแต่ว่าก็ลองดูฮะลองใช้ดู <laughs> ใช้อีกสักสิบแล้วกัน เปลืองมากเลย อีกสักสิบมา เมกาลัก อืมเนี่ยตัวใหญ่แบบผ่านไปผ่านมา บินโฉบไปโฉบมา เอ้ย มาหน่อยเหอะ ไททานิกเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ย ไพโลแคท โอ้แปดแสนห้า หกแสนห้า อีกสองอัน เจ็ดแสนห้า อันสุดท้าย <laughs> ได้แต่ผ่านไปผ่านมา แต่ไม่จอด โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สูงสุดที่ได้มา ยี่สิบสาม ล้านนะฮะ เปิดไปร้อยกว่าอันนะครับ ลูกเต๋าอันสูงสุด ได้มาแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ